โอเคก็สวัสดีครับผม silverjoe16 นะครับผม วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับผมทำคลิปเกี่ยวกับ ช่องขี้เกียจตัดต่อหายไปไหน นะครับปกติเนี่ยเวลาผมทำคลิปเนี่ยผมจะพากย์อย่างเดียวครับผมแต่คลิปนี้ไม่ไหวครับผมเพราะว่ามันหาภาพประกอบไม่ได้นะฮะช่องเขาหายไปแล้วนะ ก็ลำบากนิดนึงครับผม เราจะพูดถึงว่าช่องเขาหายไปไหนนะครับผมหลายคนอาจไม่รู้จักช่องเขานะฮะช่องเขาเนี่ยคนติดตามเยอะอยู่พอใช้ได้ไม่ใช่พอใช้ได้เยอะอยู่แหละแล้วก็ช่องเขาเนี่ย มีความเอกลักษณ์ครับผม โดยเฉพาะปกเขาอ่ะโอ้โห ช่องเขาเนี่ยเป็นช่องเกี่ยวกับอนิเมะนี่แหละครับผม ทำโชโนซึบะทำนู่นทำนี่นะฮะก็นั่นแหละก็เป็นช่องที่มีเสียงอันน่าฟังแล้วก็เป็นเอกลักษณ์แล้วก็กวนส้นตีนนิดนึงนะครับผม <laughs> ก็ถ้าพี่ขี้เกียจตัดต่อฟังคลิปนี้นะฮะก็ขอโทษเลยกันนะ <laughs> อาจจะพูดคำหยาบนิดนึงพูดสดนะผมไม่มีสคริปต์นะกูพูดสดนะเว้ยบอกจริงๆพูดสดครับผม <laughs> ไม่มีสคริปต์ครับไม่ใช่ชอนนะผมไม่ใช่ชอนบุญแล้วนะฮิรันอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ไม่ใช่ถามว่าเขาหายไปไหน ผมว่าน่าจะบินนั่นแหละ <laughs> นะฮะก็ อะไรต่างๆนานาน่าจะบินนะฮะมันไม่มีอะไรหรอกครับช่องบินครับก็ดูปกเขาแต่ละอันสิเขามีแฟนเพจด้วยนะเดี๋ยวปกไปแป๊บนึงนะ เนี่ยปกประมาณนี้ก็จะเป็นโชว์อะไรของเขาไม่รู้เนี่ยโชว์พิกาจูโชว์อะไรเนี่ยโอ้เรื่องลามกนี่จะไว้ใจช่องนี้ครับผมตั้งแต่อะไรวะคลิปเซเลอร์มูนปกทุกปกคลิปเขาทุกคลิปเนี่ยมันจะเป็นรูปที่ออกไปทางสื่อลามกนิดนึงนะครับ โคตรน่าเข้าไปดูอ่ะแล้วเสียงเขาน่าฟังมากพูดซ้ำอีกแล้วนะฮะผมว่าน่าจะบินมันบินอย่างเดียวแหละบินไม่ก็ โดน YouTube สั่งลบนะฮะ <laughs> ไม่ก็เขาน่าจะลบช่องครับผมเพราะว่าเขาขี้เกียจอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าก็ไม่น่าจะใช่ ซึ่งก็มีหลายคนบอกว่าเนี่ยช่องขี้เกียจตัดต่อทำช่องใหม่แล้วนะ ไอช่องนี้ผมเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันเนี่ยเปิดให้ดู ช่องนี้นะไอ ขี้เกียจตัดต่อครับผมที่เป็นรูป เนี่ย น่ะแคปตามเนี้ยตามนี้ อันนี้แหละครับผมว่าไม่ใช่ช่องเขานะฮะแล้วดูปีที่เขาไอ้นี่ดิปีเข้าร่วมคนไปกด subscribe 8,000 กว่าคิดว่าเป็นช่องขี้เกียจตัดต่อ อันนี้ไม่ใช่ช่องขี้เกียจตัดต่อนะผม <laughs> บอกไว้ก่อนเลยแล้วดูปีด้วยผมว่าไม่น่าใช่แหละขี้เกียจตัดต่อถ้าเขาทำช่องใหม่เขาน่าจะทำคลิปประกาศนะครับผมว่าไม่ใช่ช่องเขาอ่ะ แล้วตัวหน้าแรกอ่ะเขาบอกว่าตั้งแต่ปี 2014 ไม่ใช่แล้วล่ะไม่ใช่ขี้เกียจตัดต่อแล้วล่ะเนี่ย25 กุมภาพันธ์ปี 2014ครับผมเข้าร่วม ก็อันนี้ก็ไม่ใช่ช่องขี้เกียจตัดต่อนะครับผม แค่นั้นแหละโอเคถ้าใช่ก็ขอโทษแล้วกันนะฮะก็ถ้าน่าจะทำคลิปชี้แจงกันนิดนึงเอาละครับจบคลิปแล้วครับผมก็ยังไงก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดโดเตะนะครับผมถ้าบัตรชิบัตรที่บัตรได้ด้านล่างครับผมโอเคนั้นก็ see you again ในวิดีโอแล้วกันนะครับผมแล้วกันครับที่เข้าไปแล้วเจอกันเย่